สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านท่าช่วง สิพามางมหอยกาบครับอยู่ข้าง อยู่ข้างหมู่บ้านเนี่ยนะครับห้วยสงครามบ้านเฮา มื้อนี้สิ งมอยู่แถวๆบ้านเนี่ยนะครับอยู่ตีนบ้าน อันนี้มากับบ่าวเอครับ
นี่ครับ ยนต์ไม่ถอยครับ
บ่าวเอนี่ก็เป็นน้องของบ่าวสอนะครับเนาะเพิ่งมาจากทหาร มาพักครับ มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสพา มาหาอยู่หากินบักหอยครับเก็บมาเก็บบักหอยงมหอย เป็นร้านค้าเด้อครับ เด้อนี่เป็นบ้านบ่าวต๋อย พี่ชายนะครับเนาะ <laughs>
มามาพี่งมหอยงมหอย
งมอยู่แถวบ้านนี่แหละครับหน้าบ้านบ่าวต๋อยครับ ไปลุยเลยเฮาบ้านนี่ โอ้น้ำตื้นๆหนึ่งตัวนี้ไหม
น้ำบ่เลิกหรอก
น้ำห้วยบ้านเฮา ตะกี้มันเลิกๆเนาะ
นี่บ่ อยู่หลายหลายหลาย
พอปะ
พออยู่
แต่
โอ้ยบอกให้จริง
เอ้ยบักหอยหยังเอาเบิดเลยเฮาจะไปเรียกเอา อู้ปลาบอน โอ้นี่เด้อบักหอยครับ
เดี๋ยวอืมก่อนเลย อืม นี่ครับนี่เด้อบอกให้กลับบ้านครับ หน่วยไงครับ สองสามหน่วยแล้ว
หอยกาบหวย ครับอยู่ตีนบ้านครับ เฮาสิงมไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ว่าหม้องใดมันมีหลายก็สิไปเรื่อยๆนี่ ไปน้ำข้ามฝั่งกันครับ บ่าวเอว่าอยู่ฝั่งพุ่นครับหลาย ฝั่งนี้หลายตอนนี้ได้ได้มาเบิ่งดู มีแต่หน่วยใหญ่เนาะ นำไปเฮ็ดเมนูครับมื้อนี้ เออเป็นเรือเตยบ้านนอกครับ สะดุ้งแก่เพิ่นเอาขึ้นไว้ นะครับเนาะ นี่เป็นเส้นเมืองรอบบ้านครับทางบ้านเนาะครับ หมู่บ้านเลยล่ะครับตอนนี้ โอ้หน่วยใหญ่ครับ เนี่ยทั้งตัว
ล่ะ
ครับหอยเฮา ว่าสิเอาไปเฮ็ดเมนูผัดผัดน้ำมันหอยแม่นบ่
แม่น
โอ้ย
น้ำมันหอย
ครับ ย่างกับแซ่บคือกันครับย่างตำจิ้มซีฟู้ด โอ้ได้หลายว่ะหอยมันเต็มคูเนาะ ลงมาแค่ยี่สิบนาทีหนึ่งนะครับ <laughs> หอดบ่บ่นี่
บ่ฮอด
ใหญ่มาทางผีก่อนครับบัดนี้ ตรงนี้รู้สึกว่ามันสิตื่นครับหอยมันอยู่ เอ๊ะมาทางพี่ ทุกนี่เอาทุกหอยนะ เอาไปผัด โอ้ ตอนส่วนมากหอยเชอรี่มันบ่ค่อยมีครับเนื้อหอย มีอยู่แต่มัน โอ้ นี่ครับอันหนึ่ง แถวนี้มีบ่ อ๋อนี่ เอ๊ะ โอ้ใกล้เต็มแล้วครับ หอยกาบหอยสงครามนะครับนะบ้านผมเอิ้น ที่หอยเชอรี่ครับ <laughs> หอยเชอรี่ก็มีนะครับหน่วยบักใหญ่เลย อ่ะ เอาหอยเชอรี่ไปนำ เตรียมแล้วเนี่ยผ้าว่ายน้ำกลับไปฟังพุ่นครับรถจอดอยู่ฟังพุ่นแล้วครับ มาทางพี่ใกล้ๆกล้องกัน ภาพปิด ตอนนี้เข้าก็ได้ หอยเต็มคูแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพานำไปเฮ็ดเมนูครับมื้อนี้
โอ้ยคือถึงว่าแล้ว เครื่องเลย หลายหลาย กูเลย
ไปเข้าบ้านเนี่ย วิธีหา หาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ตั้งแต่วิธีทำบ้านเนี่ยฮอดบ้านบ่าวเอแล้วครับตอนนี้ เพิ่นกำลังต้มไก่นะครับ ต้มน้ำลวกไก่ เฮ็ดไก่มีเมนูไก่พอดีครับ <laughs> นี่หลายอย่าง น้ำเดือดเราก็ต้มก่อนนะครับ เฮ็ดเบิดเลยบ่ น็อต
มันได้ซ้ำ
อืม
เต็มหม้อ
แต่ว่าได้จักจานหนึ่งเนาะ <laughs> เหลือไว้เฮ็ดมื้อหน้านำนะครับเนาะ หอย งมแป๊บเดียวเลยครับ <coughs> ต้มให้มันอ้าก่อนนะครับแล้วไปล้างอีกเทื่อนึง ไข่บักม่วง บักม่วงดกเองครับบักม่วง บักม่วงบ้านบ่าวสอนะครับเด้อนี่ ตำเครื่องครับบ้านนี้ นี่เชฟเพื่อนน็อตครับ สูตรผัดหอยลายครับ <laughs> หนักเครื่องนิดหน่อย บ่แม่นหอยลอยหอยลายหอยกาบหอยกาบไปบ้าน
มันฮ้อนเอ้ย
บ้านท่าช่วงห้วยสงครามนี่แหละครับ
หอยแตดบ่บ้านเฮาเอิ้น
อืมเอิ้นได้หลายอย่างครับ ผัดเครื่องหอมๆ แต่ว่ากันเฮ็ดบ่ดีเมานะครับหอยซุมื้อนี้ หอยกาบ แต่ว่าหาง่าย งมแป๊บเดียวครับบ่ฮอดชั่วโมงก็ได้แล้วคู่หนึ่ง คู่หนึ่งนี่เฮ็ดบ่ทันได้เบิดเด้อครับจ่งไว้เพราะว่า มันหลายแล้ว <laughs> เต็มจานบักใหญ่เลยครับ อืม แบบ อ๋อ <coughs> ใส่ใบกะเพรานำนะครับ อันนี้นึ่งไก่บ่ทันแล้วนะครับตอนนี้ บ่าวอีสานเฮ็ดเองครับ น้ำมันกำลังออกครับ เดี๋ยวผัดหอยก่อนครับตอนนี้ ครับเพื่อนน็อตครับมื้อนี้ <laughs> เพื่อนกันนี่แหละครับ
บอกที่ไร
มันหอยครับ ผัดหอยนี่ต้องใส่น้ำมันหอยหลายนะครับจั่งแซ่บ
ข้าวมันสิข้าว
<laughs> ปลารสดีไม่ต้อง แต่ฝีมือนี่บ่ใส่รสดีนะ <laughs> ใส่รสดีเยอะๆเออเดี๋ยวเจ๊
ผมพูดหน่อยนึง
ไปใส่ผงชูรสเยอะๆ
ผมพูดเล็กน้อย
ผัดหอยหวาน ต้มมาเที่ยนึงแล้วครับ
ต้มก่อนค่อยมาผัด
ต้มให้กาบมันแกะง่ายแล้วก็แกะแกะออกมาแล้วไปคั่นเกลือคั่นหยังดีอย่างดีพู้นแหล้วครับ
แต่นำไฟอะไฟก็บ่ บ่
ไฟบ่แรงปานใด ค่อยๆก็ได้ครับ ส่วนที่เหลือ เก็บไว้จะย่างก็ได้เด้อครับนี่
เดี๋ยวให้มันสุกให้มันสุกพอดีก่อน
ครับเอา ใส่กะเพราออกมาใส่อีกครับ มัน <laughs> จั่งหอมครับ นี่ก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับเนาะกับการหาหอยแล้วก็เอามานำมาผัดให้เบิ่งครับ
ต้องหาไว้ดิ
นี่ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับเนาะมื้อนี้ก็ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็แล้วแลงพอดี <laughs> ขอบคุณนะครับเด้อที่รับชมมื้อนี้ก็ ขอตัว ลาคลิปไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ